เสียงปรบมือให้กับการแสดงจินตลีลาชุด
จันในใจครับผม
มีเธอใกล้ๆ เธอใกล้ๆอบอุ่นรู้ไหม รักแท้ที่ค้นไม่พบในใคร จะพบในใจของเธอ เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ ผ่อนคลายเสมอ ทุกร้อนใดๆ เรื่องร้ายที่เจอ อย่างน้อยมีเธอปลอบใจ มืดมนสักเพียงไหน ก็ยังเดินไปได้ด้วยกำลังใจจากเธอนั้น เธอคือพระจันทร์ที่คอยส่องแสง ให้ใจที่อ่อนโรยแรง ได้ก้าวบนทางอย่างมั่นคง เธอคือพระจันทร์ในใจ แสงไฟแห่งรักไม่เคยดับลง แม้จะนานแสนนานเพียงใด แม่จะยังงดงามในใจ แม่จะเป็นพระจันทร์ในใจตลอดกาล
มีเธอใกล้ๆอบอุ่นหรือไม่ รักแท้ที่คนไม่พบในใคร จะพบในใจของเธอเหน็ดเหนื่อยเท่าไร ผ่อนคลายเสมอ ทุกร้อนใดๆเรื่องร้ายที่เจออย่างน้อยมีเธอปลอบใจ มืดมนสักเพียงไหน ก็ยังเดินไป ด้วยกำลังใจจากเธอนั้น เธอคือพระจันทร์ ที่คอยส่องแสง ให้ใจที่อ่อนโรยแรงได้ก้าวบนทางอย่างมั่นคง เธอคือพระจันทร์ในใจ แสงไฟแห่งรักไม่เคยดับลง แม้จะนานแสนนานเพียงใด ฉันยังคงเห็นเธอ มีเธอใกล้ๆโอบกอดฉันไว้ รับรู้ถึงเสียงกระซิบในใจแค่เห็นแววตาของเธอเหน็ดเหนื่อยเท่าไร ผ่อนคลายเสมอ ทุกร้อนใดๆเรื่องร้ายที่เจออย่างน้อยมีเธอปลอบใจ มืดมนสักเพียงไหน ก็ยังเดินไป ด้วยกำลังใจ จากเธอนั้น เธอคือพระจันทร์ ที่คอยส่องแสง ให้ใจที่อ่อนโรยแรงได้ก้าวบนทางอย่างมั่นคง เธอคือพระจันทร์ในใจ แสงไฟแห่งรักไม่เคยดับลง แม้จะนานแสนนานเพียงใด ฉันยังคงเห็นเธอ ฉันก้าวมาสู่วันนี้เพราะฉันมีเธอ ที่ให้ฉันอยู่เสมอด้วยรัก เธอคือพระจันทร์ ที่คอยส่องแสง ให้ใจที่อ่อนโรยแรงได้ก้าวบนทางอย่างมั่นคง เธอคือพระจันทร์ในใจ แสงไฟแห่งรักไม่เคยดับลง แม้จะนานแสนนานเพียงใด แม้จะยังงดงามในใจ แม้จะเป็นพระจันทร์ในใจ ตลอดกาล
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดจันในใจในระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ เป็นการแสดงประกอบเพลงจินตลีลานะคะ
ซึ่งช่วงสุดท้ายนะครับก็มีการชูรูปคู่คุณแม่ด้วยนะครับซึ่งก็
ใช่แล้วค่ะมีรูปคู่กับคุณแม่ด้วยนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
สำหรับการ